ดีนะคะ วันนี้เราจะพามา เด็ด ผักหวานนะคะ นี่ค่ะ ใครชอบกินมั่งเอ่ยผักหวาน แกงผักหวาน ใส่อะไร ใส่ปลาทูนะคะ อันนี้ จะเตรียม ไว้สำหรับพรุ่งนี้นะคะ เตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้ ก็ซื้อมาเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวจะแบ่งให้ แม่ย่าไป เอาไปวัดด้วยนะคะ เพราะว่ามันเยอะ ดูค่ะ มีแต่อ่อนๆ ช่วงนี้หน้าผักหวานนะคะ ก็เลย จะได้เห็นผักหวาน เห็นชัดไหมเอ่ย ช่วงนี้หน้าผักหวาน อันนี้เขาน่าจะปลูก ปลูกข้างบ้านนะคะ ไม่ได้เอาไป ไปหาในป่า อันนี้น่าจะเป็นผักหวานบ้านเนาะ เพราะว่า หน้านี้เขาไม่ให้ กรมป่าไม้ไม่ให้เข้าไปเก็บ ไม่ไม่ไม่ให้ไม่อนุญาตให้เข้าไปหาในป่านะคะ เพราะมันอันตราย ดูค่ะ อ่อนอ่อนนะคะ คลิปนี้จะมาเด็ด จะมาเด็ดยอดผักหวานนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา ถ่ายให้ดู แกงนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามกันหน่อยเด้อจ้า ฝากติดตามกันหน่อยนะคะ ก็สนับสนุนกลับให้ทุกคนนะคะ ใครที่ตามมาก็เดี๋ยวจะกลับไปเยี่ยมให้ทุกคนนะคะ อาจจะช้าหน่อย เพราะว่า อย่างที่รู้กันเนาะค่ะ เข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องทยอยไปเนาะ วันละสิบบ้านอย่างนี้ เราจะไปทีเดียว ห้าสิบหกสิบบ้าน มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เราก็ต้องทยอยไปทีละนิดทีละนิด อาจจะช้าหน่อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ารอดูคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะลง ลงคลิปแกงผักหวานใส่ปลาทูให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ